ไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าจากกรณีที่กองถ่ายหนังใหม่เรื่อง Hunt ผลงานซึ่งอีจองแจพระเอกดังครับจากหนังเรื่องเอลเมเร่และก็ไทฟูนควบนำแสดงนะครับกำกับและก็อำนวยการสร้างเอง มีทีมงานในกองถ่ายรวมถึงหนึ่งในโปรดิวเซอร์ผู้สร้างติดโควิด -19 ส่งผลให้ทั้งอีจองแจ รวมถึงทีมนักแสดงซึ่งเพียบด้วยพระเอก list ของวงการครับ ทั้งจูจีฮุนจากซีรีส์ Kingdom จองอูซอง Kim Nam Gil พักซองอุง โจอูจิน และก็จองมันซิกนะฮะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อเพื่อการด่วนเลยครับ โชคดีครับที่ผลตรวจของทุกคนออกมาเป็นลบ อย่างไรก็ตามนักแสดงและทีมงานจะทำการกักตัวตามมาตรการ ส่วนกำหนดการกลับมาถ่ายทำจะประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เรายังคงต้องดูแลตัวเองกันอย่างต่อเนื่องนะเราต้องรอดนะคุณผู้ชมครับ
เรียกว่าช่วงนี้ไว้ใจอะไรใครไม่ได้เลยนะคนข้างๆก็ต้องป้องกันตัวกันอย่างดีนะครับผม
<laughs> ครับ ครับ